สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดแผ่นแปะนะคะ ยาคุมกำเนิดชนิดแผ่นแปะเป็นยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมมีทั้งฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ โดยในหนึ่งกล่องนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ เราจะแปะหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งสัปดาห์ สามสัปดาห์เว้นหนึ่งสัปดาห์นะคะ โดยในสัปดาห์ที่เราเว้นประจำเดือนจะมานะคะ ชิ้นแรกที่เราจะแปะก็คือวันที่หนึ่งถึงห้าของการมีประจำเดือนมาค่ะควบคู่กับการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยเจ็ดวันนะคะ บริเวณที่เราจะแปะนะคะก็คือต้นแขนด้านนอก หน้าท้อง สะโพก หรือต้นขาเลือกเอานะคะ วิธีการใช้ค่ะ เราลอกกาวออกก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วแปะบริเวณที่ต้องการ แล้วค่อยลอกออกอีกครึ่งหนึ่ง กดเบาๆนะคะ ประมาณสิบวินาทีเพื่อให้แน่นขึ้นนะคะ ข้อควรระวังในการใช้แผ่นแปะนะคะ คือควรจะเปลี่ยนบริเวณในทุกๆสัปดาห์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผล และไม่ควรทาครีมหรือโลชั่นบริเวณที่แปะนะคะ เพื่อไม่ให้ขวางการดูดซึมของตัวยาค่ะ หากเราลืมแปะแผ่นแปะนะคะ ควรแปะทันทีที่นึกได้ หากน้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องใช้วิธีการคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วย แต่ถ้าหากมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือเท่ากับนะคะ ควรใช้การคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วย อย่างน้อย เจ็ด วันนะคะ ขอบคุณค่ะ